ทานตะวันไร่จำรัสเขาจีน ชัดๆดอกนี้ ดอกนี้ถ้าใกล้เป็นเมล็ดน่าจะอร่อย เมล็ดคั่วหวานหวาน ทานตะวันนี่น่าทำ น่าเอาเม็ดมาทำขนมขบเคี้ยว นู่นหน้าเขาจีนแล ลูก ดอกทานตะวันงามงาม อากาศดีไม่ร้อน เพราะเป็นฤดูหนาวครับ
โอ้หัวมันเก่งไม่ต้องไปไกลที่ไหน เดี๋ยวแม่
ป้ายไร่จำรัสอยู่แต่ไกลเลย
เราต้องถ่ายมาทางนี้เอาไว้ทางเห็นหน้า ถ่ายสองคนต้องเลย สามคนไม่ถึง